ดีดให้ป้าซีฟัง ตื้อดื้อ
พี่ว่าคนสวยเล่นเปียโนเป็นแล้วเก่งมากๆเลยค่ะ ดี เอ็น เอ พ่อบิมมาแบบเต็มๆเลยนะคะ เครดิตความน่ารักนี้จากป้าซีของเด็กๆค่ะ วันนี้ป้าซีมาอัปเดตความน่ารัก ความเก่งนะคะ ของพี่วาที่กำลังนั่งกดเปียโนอยู่ค่ะทุกคนซึ่งท่าของพี่วาได้มากเลยนะ พี่วาใช้สองมือกดได้ด้วย เมื่อวานป้าซีอัปเดตความน่ารักและความเก่งของอัญญายินในการอ่านภาษาอังกฤษไปแล้วนะคะ วันนี้ป้าซีมาอัปเดตความน่ารักของพี่วาค่ะ พร้อมกับแคปชั่นนะคะบอกว่า คนสวยขาเล่นเปียโนให้ฟัง หลานฉันเก่งทุกคน
พ่อพ่อเล่นเปียโนแล้ว
อืม ดีดให้ป้าซีฟัง ตื้อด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 ื้อ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อ อืม อันนี้เรียกอะไรคะเปียโน
พ่อพ่อเล่นเปียโนแล้ว
อืมโอเคดีดไปเคี้ยวข้าวไปด้วยค่ะ ดีดให้ป้าซีฟัง ตื้อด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 ื้อ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ ดีดให้ป้าซีฟัง ตื้อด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 ื้อ ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ